สวัสดีค่ะ หมอพรชนก วันทนากรนะคะ เป็นกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กค่ะ โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodintr สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ค่ะ คุณหมอมีเทคนิคง่ายๆ ที่จะยอมให้เด็กๆ ลูกๆของเรานะคะ ยอมสวมหน้ากากอนามัยกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ง่ายที่สุดเลยก็คือเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองค่ะ แม้กระทั่งอยู่ในบ้านเราก็ใส่ให้เขาดูค่ะว่าคนนี้ก็ใส่คุณพ่อก็ใส่คุณแม่ก็ใส่อากงอาม่าใส่กันหมดเลย ทุกคนในบ้านใส่กันหมดเลย เขาก็จะได้อยากจะเลียนแบบตาม เพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่าทุกคนใส่กันหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะใส่ด้วย อันที่2นะคะ เราอาจจะเลือกหน้ากากอนามัยที่มีสีสันสดใส แต่ต้องภายใต้คุณภาพด้วยนะคะอาจจะเป็นลายการ์ตูน อาจจะเป็นลายตัวการ์ตูนที่เขาชอบ แล้วเขาก็จะมีความอยากจะใส่มากขึ้น อันที่ 3 ค่ะ เราก็อาจจะให้เขาดูคลิปหรือว่าดูแอนิเมชันต่างๆ ที่เป็นการ์ตูนที่พูดถึงการป้องกันการติดเชื้อโควิดนะคะ หรือว่าเชื้อโรคอื่นๆเองก็ตามนะคะ ให้เขาเห็นว่าการใส่แมสเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งเลยนะ ที่จะช่วยให้เราปลอดภัยจากเจ้าโควิดได้ค่ะและอันสุดท้ายนะคะ เราก็อาจจะใช้แรงจูงใจเป็นแรงเสริมทางบวกนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าใส่เขาจะได้ดาว1ดวงเป็นต้น และสะสมดาวกี่ดวง เขาจะได้รางวัลอะไรเป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายถ้าหากว่าถึงขั้นที่เขาแบบยังไงเขาก็ไม่ใส่ อันนี้จริงๆคุณหมอคิดว่าก็ต้องเป็นอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ต้องใช้วิธีคลายบัตรเฟิร์มค่ะ ใจดีแต่ไม่ใจอ่อนนะคะ มันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่เราจะต้องป้องกันลูกเราจากเชื้อโรคเราก็ต้องยืนยันไปค่ะว่าหนูต้องใส่ลูก ถ้าหนูไม่ใส่เราจะไม่ออกจากบ้านกันนะ เพราะว่ามันจะทำให้หนูปลอดภัยนะคะ